หนาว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  เอาขนมปังมาให้นกนะคะพี่น้องขา โอ้ยเย็นจ้อยๆเลยหนาว <laughs> มาดูนกกันนะคะเนาะขนมปังสามียังไม่เติมอาหารอันนี้ไม่รู้นางเอาไว้ตรงไหนเนาะ เนี่ยขนมปังถ้าแห้งหรือของเด็กก็จะเอามาอย่างนี้นะคะ อุ้ย อากาศวันนี้มีแสงแดดอยู่นะเบิ่งผักคะน้าค่อยเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกมาเบิ่งแหน่งเด้อ ปาดแหน่งกำลังงามเลยบักใหญ่บักโต โอ้ยทำอะไรกินดีเนาะกินบ่ทัน อารมณ์ไม่ค่อยได้ ดูแหน่งเล็ก ดูแหน่งเล็กกำลังป่งพี่น้องจ๋า เขาสู้หนาวได้นะเอาจริงปีนี้ยายจ๋าว่าหนาวก็ยังไม่หนาวแรงเท่าไหร่ รุ่นนี้กำลังหวานเลยอ่อนๆเนาะ กำลังป่ง ไอยอดที่กินไม่หมดยังไม่ได้เด็ดก็มีนะคะ <laughs> อันเนี้ย จัมโบ้แล้วอะต้องเอาอันนี้ไปกินก่อนเนาะ วันนี้กินอะไรดีบ่า ว่าอยากกินตำแอปเปิ้ล ใส่กุ้งใส่ลูกชิ้นปลาอยู่นะ นี่อันเล็กเขาก็จะป่งขึ้นมา โอเคเด็ดแค่กินนะคะพี่น้องขา เด็ดแค่กินจ้า ดูดิ หนาวที่ไหนอะพริกยังออกดอกอยู่เลยอะนะ <laughs> คงไม่ทันได้เป็นลูกหรอกดูสิดอกพริกออกเฉยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย เสียงนก หนาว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  วันนี้วันพฤหัสนะคะปู่ ออกไปเดินตลาดนัดลูกเขยมารับไป ลูกเขยมารับไปเนาะ ไอ้จ๋าบอกให้ซื้อไก่มาครึ่งตัวเลย ฉันจะไม่ทำอาหารให้อยู่แล้ววันนี้ <laughs> บอกพวกเธอ กินไก่อบบอกอยากซื้อมันมาด้วยให้เงินไป20นะกับข้าวนี่ยายจ๋า จกเงินสดนะคะ <laughs> ให้เงินไป20บอกอยากกินมันอบ ที่มันมีทอดเนยอบเนยเขาด้วยก็เอามาวันนี้ฉันจะไม่ทำอาหารให้ยูให้ยูกินไก่ ปู่บอกว่าไงฉันไม่เอามันไม่อร่อยเหมือนเธอทำ ฉันกินกับขนมปังก็ได้โอเค <laughs> เดี๋ยวจะไปยำ ตำแอปเปิ้ล นะ ตำแอปเปิ้ลกินเอานี้ไปกับ สดๆใหม่ๆยอดอวบๆนะคะพี่น้องขา มึนหัว2 วันแล้วเนาะเพราะว่าออกไปข้างนอกแล้วก็ เจอลมแรงๆเมื่อวานเนี่ยเขาพ้นโบสถ์ถึงโรงพยาบาลเข้าข้างในก็ฝนตกแรงเลยนะคะ ช่วงนี้ก็พูดคุยกันไปเนาะชีวิตประจำวัน มีใครบ้างไม่มีปัญหาพี่น้องเอ้ยธรรมชาตินะคะยายจ๋าเนี่ยต้องพยายาม หมอเอาจริงนะ อุ้ยหนาวคงอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวเข้าข้างในเนาะ เอาจริงนะหมอบอกว่า พอเขาตรวจเนาะตาตรวจคอ เขาบอกว่าเธอนอนนะกัดกรามหรือเปล่าคำนี้นะ เฮ้ย ฉันจะรู้ไหมอะฉันหลับแล้วฉันกัดกรามนะเราก็คุยกับหมอ <laughs> หมอบอกว่า มองจากข้างขวาเนาะเพราะเวลาเราปวดมันจะปวดขึ้นตั้งแต่หูแล้วก็ลงมานี่แล้วก็มาหาบกตาจมูกคือซีกนี้นะคะแล้วก็ดึงต้นคอหัวไหล่ ก็คือเคลียร์มากกับความรู้สึกของเมื่อวานอย่างน้อยเราก็รู้ได้ชัดเจนขึ้นเนาะก็เหลือวันที่16เนี่ยไปสแกนเพราะว่าเดือนกรกฎาคมมิถุนายนจ๋าเคยสแกนเจอสีขาวเล็กๆติดอยู่ในสมองนะคะอันนั้นก็รอ วันที่16ธันวาแล้วก็ไปสรุปวันที่20ทั้งหมดนะคะข้อมูลอันนี้เขาก็มาวิจัยมาขั้นต้นนะแล้วในหนังสือเขาให้หนังสือมาเล่มหนึ่งคืออาการเธอมีอะไรบ้างที่มากน้อยหรือว่าเพิ่งเป็นหรือว่าเป็นครั้งแรกสตาร์ทตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะไอ้ตรงนี้เนาะ ดีนะที่เอาสามีไปเอาจริง เพราะว่าคำพูดภาษาเราเนี่ย น้อยเราก็ว่าลิเบเจอเนาะนิดหน่อยอะไรพวกนี้มันก็จะอีกคำหนึ่งที่เราพูดกันแต่ภาษาหมอ มันอีกภาษาหนึ่งนะเหมือน vaak ก็คือบ่อยไหมมากไหม มากไปนะ heel veel มันก็จะเพิ่มมามันเป็นภาษาหมอที่เรา เอาจริงนะ <laughs> เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วคำอ่านของเขามันมีหลายคำใหม่ๆแต่ก็ดีการที่นั่งอยู่กับหมอถึงแม้สามีไม่ไปหมอเขาก็ช่วยนะเขาก็ใจเย็นเขาก็มองเรายังเข้าใจตัวไหนที่เราไม่เข้าใจเขาก็จะบอกว่าตรงนี้ไงอันนี้ไงอะไรอย่างนี้ออกมามันก็เป็นการเรียนภาษา หมอเพิ่มนะ เพราะมันเป็นโรคใหม่ๆที่เข้ามาเนาะ นี่แหละชีวิตนะ อย่าคิดว่าเราเก่งซะทุกเรื่องนะจริงนะยามป่วยเนี่ยขอบคุณสามีเนาะที่ไม่เคยปล่อยให้เราไปโรงพยาบาลคนเดียวเขาเข้าใจ การฉี่ปีปีเราก็เรียกกันปีปีอยู่แล้วภาษาบ้านคือบ้านๆคุยกันแต่ภาษาเรียนเขาก็จะไปอีกแบบหนึ่งอย่าลืมว่าค่อยน่ะบ่ได้เรียนจบ R2 R3 อย่างคนอื่นเขาดู <laughs> รุ่นนู้นก็บ่ได้เรียนเอาภาษาเว้าภาษาจำภาษาคุยอ่านก็บ่เก่งนะคะ เนาะสั้นๆพอได้อยู่มา เอาประเภทว่าอะไรอะครูบักลักจำเว้าไปคุยไปจำไปนะจังได้อยู่ได้จนถึงมื้อนี้เด้อ เนาะสิให้มาเขียนเก่งอย่างผู้อื่นนี่บ่ได้เด้อโดยเด็ดขาดนะคะอันไหนที่เราทำบ่อยๆเขียนบ่อยๆเท่านั้นเองนะคะเนาะกลับมาเล่าสู่กันฟังนะคนไหนมีโอกาสได้เรียน รุ่นใหม่ๆนี่เขาสอนเรียนจนถึง 2.1 เนาะเนี่ยดีมากๆสำหรับตัวเองนะคะเอาให้เต็มที่เลยสำหรับความรู้เนาะโอ้ยหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บนรอดเข้าไปข้างในกันเถอะ นะ โอ้ยเบิ่งเด้อแสงแดดแต่ว่าหนาวจ้อย ก็ยังเมื่อวานเนาะเว้าแล้วก็เว้ายังเมื่อวานนะคะตอนออกไปนะแดดจ้อยเลยพี่น้องจ๋า <laughs> แต่พอไปถึงโบสถ์มืดอึมทึม โอ้ มืดอึมทึมนะคะพอขึ้นรถไปจนถึงโรงพยาบาล ฝนตกตึมๆยันกลับมาเนาะยันกลับมาบ้านนะคะเมื่อวานนี้ กินน้ำร้อนเบิดมื้อเบิดเวน ยันกลับมาบ้าน แล้วเมื่อวานนี้อยู่นานมากเลยนะคะคุยกับหมอนานมาก อุ้ยต้มน้ำร้อน คุยกับหมอนานมากเป็นชั่วโมงเพราะว่าเขาตรวจละเอียดแล้วก็อีกอย่างเกี่ยวกับน้ำในหูบ่เท่ากันเนาะเขาก็จะเงาหักคอซ้ายหักคอขวา เนาะ ก็สบายใจขึ้นแต่ว่าเน้นมาพร้อมก็คือหนึ่งความเครียดเนาะในอารมณ์ของเฮาเขาเห็นว่าการกัดกรามเนี่ยคือการเครียดแล้วมันตึงจากเส้นลงหัวไหล่ลงแขนนะคะปัญหาของยายจ๋าคือซี่ขวาเนาะเว้าแล้วก็เว้าอีกนะ คือซี่ขวาลงถึงเท้าเลย อันตรายนะคะเขาก็ สิส่งเฮาไปบำบัด กับหมอพิเศษ specialist นะของเขานะคะแต่ว่าเขาต้องขึ้นรถเมล์ไปในเมืองก็หวังว่าอาทิตย์ละครั้งเด้อเนาะแต่ว่าอาทิตย์ละ ไปซุมื้อก็เคยไปมาแล้วนะคะการตอนที่ ไปฉีดยาใส่หลังเนาะ ก็ ว่ากันไปตามกำหนดเพราะเราทำงานที่นี่เราป่วยเราก็ต้องทำตามขั้นตอนเพราะว่าเขาก็จ่ายมา ให้กับเรานะคะพี่น้องขาก็มาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะประสบการณ์ชีวิตเอาจริงต้องเรียนรู้ในทุกๆวันพอเพิ่มเติมใหม่ๆนะถึงจะมาอยู่นี่20 ปีบ่ได้ว่าได้ทุกคำเด้ เรื่องใหม่เลยเรื่องการดูแลสุขภาพนี่ยิ่งเป็นคำใหม่เลยยิ่งคำหมอเนี่ยมันเป็นศัพท์กลางของเขาแท้ๆถ้าเราบ่ได้เรียนมานี่มันยากเด้อ เนาะก็ฝากเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะพยายามเนาะเอาความรู้ตัวเองให้เต็มที่ เพราะวันหนึ่งคนที่อยู่คนเดียวโดยที่บ่มีสามีไปนำอย่างยายจ๋าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าคือกันเด้ แต่ว่าหมอเขาก็พยายามที่จะ อธิบายเนาะเพียงแค่ว่าเฮากล้าถามกล้าไทยถามซ้ำถามย้ำเนาะหมอเขาก็ซอยดีนิสัยดีเขามองเข้าใจเฮาว่าเฮาบ่แม่นคนที่นี่นะเขาสิถามเลยเห็นหน้าเฮาว่าเอ๊ะว่าอังกฤษหรือว่าภาษาเนเธอร์แลนด์ดีเขาสิถามสังซี่เลยนะภาษาดัตดี <laughs> บอกดัตเธออังกฤษกับบ่รอดดัตก็ไปบ่ถึงใดเขาก็สิหัวเราะนะ เห็นหน้าหมอนึกว่าหมอเด็กน้อยเด้อเมื่อวานเนี่ย พอไปเบิ่งใกล้ๆเพิ่นโตน้อยซื่อๆเด้อ <laughs> นะ เนาะแกก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็อย่างนี้แหละเนาะเอาจริงนะขอบคุณพี่ๆขอบคุณแม่ๆป้านะอาที่เข้ามาในใต้คอมเมนต์นะคะทุกๆคำแนะนำเนาะอันนี้จริงนะความเครียดของยายจ๋าเนี่ย มันก็มีอยู่จริงการกัดกรามมาสังเกตเจ้าของเบิ่งแล้วเด้ออันกัดกรามนี่ยามนอนนี่บ่ฮู้อีกัดบ่บ่ฮู้เมียเพราะว่าหมอบอกว่าเธอกัดกรามยามนอนหรือเปล่านะคะเห็นชัดจาก เขาเรียกอะไรอะ เหงือก แล้วก็เนื้อฟันเราตรงนี้เขาว่างั้น เอา <laughs> มาย้อนนึกเวลาเราเก่งหรือว่าเวลา น้องเขาเข้ามาหรือว่าเวลาพ่อเขาใส่อารมณ์กับเราเนี่ยเราพยายามที่จะไม่สวิงตัวเองไงอันเนี้ยมาจับได้ตัวเองนะเมื่อวานเนี่ย พอกลับมาพอมาเจอน้องสาวแล้วเราทีเนี้ยน้องสาวก็พูดว่าพ่อเขาพูดอีกอย่างเราก็เลยพูดสิ่งที่แกพูดกับเราตอนเช้าทีเนี้ยเรารู้สึกแบบขึ้นเข้าใจปะ เหมือนคน ระงับสติอารมณ์เหมือนเรา <laughs> กัดฟันตัวเองอ่ะเหมือนที่ไปทำงานอย่างเงี้ย เขาบอกเธอเนี่ยกัดกรามมานานแล้วนะเธอเป็นโรคเครียดสะสมมานานแล้วนะก่อนการทำงานมีอะไรหรือเปล่าเขาว่าอย่างนี้จริงเราก็สามีก็บอกก่อนที่เราจะไป holiday เราก็มีปัญหาในที่ทำงานตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วตั้งแต่หลังโควิดมาอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มันสะสมพอมันตึงพอมันเครียดมันก็จะดึงไปทั้งหมดนะกับเส้นกับอะไรของพวกนี้เนาะ ตั้งสติกัดฟันทนกัดฟันสู้อันนี้ก็อันตรายฆ่าเจ้าของไปโดยบ่รู้ตัวเด้อพี่น้องเอ้ยตัวเฮานะยังมาว่ากับสามีโอ้ฉันนึกได้แล้วฉันว่าฉันบ่หลับดอกไอ้ที่กัดกรามเนี่ยฉันเห็นว่าเนี่ยเวลาฉันพยายามระงับสติอารมณ์ก็คือ ประมาณนั้น <laughs> เนาะพี่น้องค่ะ พยายามทำใจให้นิ่งหรือว่าพยายามที่จะ กดตัวเองให้ลงบ่ให้ปีดใส่เขาน่ะก็เลยกัดกรามเจ้าของบ่รู้ตัวเด้อ โรคเครียดนี่ก็เอิ้นว่าประสาทอ่อนๆนะเด้อพยายามปล่อยวางให้ได้เนาะยายจ๋าก็ว่าเจ้าของเก่งเด้ ทำใจได้เด้ ปากหนักเด้ นะถ้าเว้าแล้วเว้าเต็มที่นะในที่ทำงานเนาะเว้าแบบเจ็บๆนิ่งๆแต่ว่าเราก็เว้าแบบชนิดที่ว่ากดอารมณ์ของเจ้าของสุดๆเช่นกันนั่นก็เป็นความเครียดโดยสะสมโดยบ่รู้โตเลยเด้หมอว่าเนาะ มันจะดึงไปทั้งหมดเลยนะมันทำร้ายตัวเฮาอีหลี เนาะแต่ว่าเขาก็บอกอยู่ว่าหนึ่งโยคะ สองหาสิ่งที่เวลาเธอมีอารมณ์หงุดหงิดหรือเครียดเธอทำอะไรยายจ๋าบอกว่ายายจ๋าชอบเข้าห้องน้ำอาบน้ำอุ่นลาดตัวแล้วกันตอนนอนก็จะมีโยคะหรือฟังเสียง เพลงรีแลกซ์เนาะเกี่ยวกับธรรมะหรืออะไรอันนั้นก็เป็นมุมหนึ่งนะแต่เส้นน่ะมันฟัสแล้วเขาเรียกว่าเส้นน่ะมันล็อกแล้วตอนนี้เราก็ต้องหาทางพิเศษดูแลเพิ่มตรงเส้นต่อว่างั้น การที่จะให้มันหลุดเอง ก็ยากเนาะแล้วทีนี้เมื่อวานนี้ ตัวฮอร์โมนก็คือตัววิตามินเขา รอบวันที่8เขาให้มากองหนึ่งเนาะ กองหนึ่ง60เม็ดก็กินวันละ2เม็ดก็ได้1เดือนแล้วเมื่อวานนี้เขาเขียนมาให้อีก2กองให้กินติดต่อกันจน3เดือน นะคะอันนั้นก็เกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับการ รีแลกซ์ของข้างในของเราปรับฮอร์โมนของตัวเองนำนะคะโอ้นะอันนี้เห็นชัดๆเลย3อย่าง ฮอร์โมนผู้เฒ่ามา <laughs> โรคเครียดโดยบ่รู้ตัวว่าเจ้าของแต่พลังบวกบวกบวกนะ ค่ะบอ เนาะคนเราบางทีเอาแท้ๆเดดีเกินไปนี่มันคือคนโง่เด นะบางทีเรามองแล้วเราทำในหัวใจ แต่สิ่งที่ตอบแทนมาบางทีมันก็บ่ได้ทั้งหมดเนาะแต่โอเคเราก็ทำใจถือว่าเราทำดีสิ่งที่ดีเราย่อมสุขใจในสิ่งที่เราทำเนาะแต่เพียงแค่อารมณ์ช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราสวิงเองนะคะยายจ๋าก็จะทำแบบนี้แหละตลอดไปเนาะแต่การกัดกรามนี่พยายามจะพยุงเอาไหม เคยหันใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยเด้อบางทีก็หลงลืมงึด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 เด้อตั้งสตินะสติมาปัญญาเกิดนะมานึกสังเกตเจ้าของให้ได้ด้วยตรงเนี้ย จังว่ากลับมาจากหมอจังมานึกเจ้าของได้ว่าเจ้าของกัดกรามตอนใดนะ <laughs> หรือตอนนอนเขาบ่ฮู้เมียก็บ่ฮู้แล้วยามนอนนะ เมื่อคืนเอาจริงยายจ๋านอนบ่ค่อยสนิทเพราะว่าเฮากิน ยาคลายเครียดก็จริงนะคะแต่ว่าขามันปวดเนาะ ตรงสะโพกกับลงขาเนี่ยมันปวดนะตรงนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ยายจ๋านอนบ่สนิทแต่ก็จะมาลุยต่อวันที่1นะคะสำหรับสะโพกเอวลงขานะคะ โอ้สารพัดนะปีนี้เป็นปีทอง เดินเข้าหาหมอนะโอ้บ่ซ้ำหน้าเลยนะคะควบคู่กับโมนาดูแลสุขภาพกันเด้อเฮาสองคนนะจากว่าจังใดเนาะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ น้ำฮ้อนฮ้อนแล้วไปหากาแฟดื่มกันดีกว่าเนาะ ดื่มชาแล้วกันนะคะเม็ดกุหลาบเนาะ กาแฟไป2แก้วแล้วบ่ไหวเด้ ดื่มชาฮ้อนๆจ้ากินน้ำฮ้อนเบิดมือพี่น้องจ้า บายมาแล้วมื้อนี้อีตำส้ม แอปเปิลเนาะใส่มะนาวจากลูกเป็นชิ้นๆส้มๆเผ็ดๆอีได้ซวง นะคะพี่น้องขา หนาวๆคาดน้ำฮ้อนบ่ได้อยู่ได้เบิดมือแต่น้ำฮ้อนเด้อพี่น้องค่ะโอ้ยนกมาละ ไปแล้วค่ะ